นิสัย เป็น part ที่สำคัญที่จะกำหนดชีวิตของเรา ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นก็อยู่ที่สิ่งนี้ครับ เพราะมันเป็นสิ่งเล็กๆที่เราทำในทุกๆวัน และทุกๆวันนี่แหละมันจะต่อยอดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเป็นเดือนเป็นปีจนกระทั่งกลายเป็นโชคชะตาของเรา และคำถามคือ เราควรจะสร้างนิสัยอะไรบ้าง เพื่อให้ในปลายทางเราจะเป็นคนที่วาดรูปเก่งขึ้น มีวินัยมากขึ้น และมองย้อนกลับไปเราจะเป็นคนที่ไม่เสียดายในภายหลัง แล้ววันนี้ผมไปเจอคลิปของคุณ NIRO ที่เป็น artist ที่มีผู้ติดตามใน YouTube ถึง 150,000 และแถมยังเป็นสายวาดรูปสไตล์อนิเมะที่หลายคนชอบอีกด้วย มาแชร์ 5 นิสัยที่เขาน่าจะรู้ให้เร็วกว่านี้ จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ อันที่ 1 เขาบอกว่าวิธีเดียวที่จะวาดรูปได้แล้วไม่ห่วยคือ consistency, smart practice and a lot of reference วิธีวาดรูปให้ไม่ห่วย What? ฟังอาจจะดูแปลกๆนะครับ แต่เราทุกคนอยากที่จะวาดรูปเก่งให้เร็วที่สุดใช่ไหมครับ และคำถามที่ใหญ่ที่สุดคือจะทำยังไง มันมีอยู่ 3 อย่างหลักๆเลยที่จะทำให้งานของเราพัฒนา อย่างที่หนึ่งเลยคือ consistency ครับ หรือความสม่ำเสมอ ในตัวอย่างนี้เขายกตัวอย่างมาเช่นการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงในทุกๆวัน และไม่ต้องเป็นการฝึกฝนอะไรที่ยุ่งยากใส่ detail เยอะแยะ อย่างการวาดผลงานชิ้นใหญ่ขึ้นมาทุกวัน แต่มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายครับ ขอแค่คุณฝึกสเก็ตเส้นง่ายๆ ในวันที่คุณไม่มีเวลาเนี่ยก็เป็นอันเพียงพอแล้ว และการวาดรูปเป็นอะไรที่ซับซ้อนครับ เราจึงต้องศึกษาอย่างมีเป้าหมาย และถ้าคุณอยากวาดได้ทุกอย่างพื้นฐานเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ และนี่คือสิ่งที่จะช่วยคุณอย่างมากในระยะยาว และในยุคนี้มีเป็นพันๆหมื่นๆคลิปที่สอนพื้นฐานให้กับคุณ และมันค่อนข้างที่จะโคตรน่าเบื่อครับ แต่มันจะช่วยคุณในการวาดจากจินตนาการได้ และมีพื้นฐานที่มั่นคง รับรองว่าคุณจะขอบคุณตัวเองที่เรียนรู้พื้นฐานอย่างแน่นอนครับ และถ้าจะให้สรุปง่ายๆนะครับ วิธีที่จะ get good at art เนี่ย คือมีกิจวัตรประจำวันหรือ routine ที่สม่ำเสมอในการฝึกพื้นฐานและ copy จากมัน Damn นั่นมันฟังดูโคตรง่ายเลยนะ แต่ทำไมมีแค่บางคนเท่านั้นล่ะ ถึงที่เก่ง ไม่ใช่ทุกคนที่เก่งการวาดใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นเพราะข้อมูลในโซเชียลออนไลน์มั้งครับ ที่มันไม่มีแบบ limit ในการพัฒนางานวาดของคุณ มันจะมีทิปนู่นทิปนี่เต็มไปหมด และบวกกับการที่ เรียนรู้ด้วยตัวเอง มันก็จะเป็นการที่โคตรท้าทายมากๆ และด้วยเหตุผลนี้คนเขาถึงล้มเลิกไปตั้งแต่อาทิตย์แรกที่เรียนรู้ครับ และมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ที่ต้องคอยมี professional หรือ artist ที่เชี่ยวชาญ มาคอยสอน และนี่คือ channel ที่ช่วยคุณในการเริ่มต้นการวาดรูปครับ ในตัวอย่างของผมเองตอนที่ผมเริ่มวาดผมเสียเวลาไปกับการหาแรงบันดาลใจหรือ motivation ในการวาดเยอะ มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการไปหา professional ใน YouTube ต่างๆ จนสุดท้ายก็ยังไม่ได้วาดสักที จนวันหนึ่งผมโฟกัสไปที่การพัฒนาการฝึกฝน หรือพูดง่ายๆว่าโฟกัสไปที่ขบวนการมากกว่าเป้าหมายครับและนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมพัฒนาขึ้นอย่างมากเลยครับ ฉะนั้น copy reference ศึกษาจากคนที่เก่งกว่า และพยายามวาดอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้คุณพัฒนาการวาดได้มากกว่า การหาแรงบันดาลใจ แต่ไม่มีการฝึกฝน อย่างแน่นอนครับ อย่างที่สองครับผมชอบมากๆเลยคือ ไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์เพื่อที่จะวาดได้เก่ง หลายคนคิดว่าการมีพรสวรรค์เป็นเรื่องที่จำเป็นมากสำหรับการวาดรูป แต่หลายครั้งนั้นมันกลับกันครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์หรือมีจินตนาการที่ล้ำเลิศอย่างมากมาตั้งแต่แรก ถ้ายังวาดไม่เก่ง วาดไม่ได้ ก็แค่หาความรู้และพัฒนาไปเรื่อยครับ ในนี้เขาพูดไว้ดีนะครับเขาพูดว่ามันไม่มีเหตุผลที่คุณจะบอกกับตัวเองว่าคุณวาดรูป ได้ไม่ดีพอ และหยุดอยู่แค่นั้นไม่ไปต่อ ไม่เก่ง ก็แค่ฝึกครับ ศึกษาหาวิธีพัฒนาเรียนรู้จาก professional ในด้านนั้นๆ ความสำเร็จไม่ได้เกิดในช่วงข้ามคืนครับ มันแลกมาด้วยความพยายามและชั่วโมงบิน นั่นคือวงล้อที่จะต่อยอดคุณไปสู่ความสำเร็จครับ ตัวอย่างหนึ่งก็คือคุณเคยได้ยิน งานวิจัยชื่อดังอย่าง Marshmallow ไหมครับ ในงานวิจัยนี้ทดสอบกับเด็กครับ โดยเขาจะให้ Marshmallow กับเด็ก 1 ชิ้น และบอกว่าจะกินเลยก็ได้ แต่ถ้ารอจะได้อีก 1 ชิ้น โดยไม่มีการบอกเวลาที่แน่ชัด และผลก็ออกมาเป็น 2 แบบดังนี้ครับ คือ เด็กที่กินไปเลยไม่รอกับเด็กที่รอโดยไม่รู้ว่านานแค่ไหน และงานวิจัยไม่ได้จบแค่นี้ครับ เขายัง ทำการดูเด็ก 2 กลุ่มนี้ไปอีก 20 ปี หรือแทบตลอดชีวิต และพบว่าเด็กกลุ่มที่รอมีชีวิตที่ดีกว่า ความสัมพันธ์ที่ดีกว่า และสุขภาพที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด ฉะนั้นอย่าได้สนใจสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้อย่างพรสวรรค์ แต่จงโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณควบคุมได้แทน ความอดทน ความขยัน ชั่วโมงบิน หรือการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี เพราะหลายคนอาจจะมีพรสวรรค์ แต่เขาไม่มีความทรหดมากพอ และตรงนี้แหละครับ คือจุดแบ่งที่ชัดเจนว่าใครจะประสบความสำเร็จ อดทนครับ อย่างที่3เลยครับ โอ้โห อันนี้แบบ จี๊ดไปถึงหัวใจเลย นั่นก็คือ fundamentals over style หรือพื้นฐาน มากกว่าสไตล์นั่นเอง นี่เป็นสิ่งที่ผมพลาดมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ และเพื่อนๆคงจะได้ยินผมพูดเรื่องนี้ในคลิปบ่อยมากๆว่าพื้นฐาน คือทุกอย่าง ตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือคุณสามารถเป็นแชมป์มวยสากลได้ไหมครับ ถ้าพื้นฐานอย่างการแย็บหมัด ฮุกหมัด อ่านเกมยังไม่แม่น <laughs> อย่าว่าแต่แชมป์เลยใช่ไหมครับ แค่ลงสนามหมัดเดียวก็น่าจะได้ไปเกิดแล้ว การวาดรูป ก็เช่นกันครับ ถ้าเรา จะไปลงสนามอย่างเดียว โดยไม่มีการฝึกฝนพื้นฐานอย่างระยะ รูปร่างและแสงเงา ที่เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการสร้างผลงานให้ดูสมจริงและ make sense อาจจะส่งผลที่ไม่ดีกับเราในภายหลังครับ สิ่งพวกนี้ทำให้เราเข้าใจพื้นฐานมากขึ้นและลดความซับซ้อนในการทำงานนั่นเอง ระยะ คือความใกล้ไกลของรูปภาพ การเข้าใจสิ่งนี้จะทำให้งานคุณดูมี3มิติมากขึ้นและน่าสนใจมากขึ้นครับ ส่วนรูปร่าง คือพื้นฐานที่เราใช้วาดสิ่งต่างๆ เป็นตัวแสดงให้เห็นถึงตัวละครหรือสิ่งของว่ามันเป็นยังไง และเราจะใช้รูปร่างคร่าวๆนี้ร่างรูปขึ้นมาครับ เพราะทุกอย่างมันจะมีโครงสร้างของมันเสมอ ทุกอย่างเริ่มจากสิ่งง่ายๆ เช่นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมวงกลม และสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณมีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง และทำให้คุณเข้าใจและสังเกตอาร์ติสต์คนอื่นจนมาปรับใช้และพัฒนาผลงานตัวเองได้ในที่สุดครับ และจำไว้ว่าพื้นฐานเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ผลงานคุณออกมาดี เพราะมันเป็น guideline ที่ดีในการปรับใช้ต่อยอดไปในเทคนิคต่างๆ ต้นไม้ที่เติบโตล้วนแต่มีรากที่มั่นคงเสมอ ฉะนั้นโฟกัสไปที่พื้นฐาน จะทำให้คุณไปต่อได้ง่ายครับ อย่างที่4นะครับ อดทน มีวินัย และสม่ำเสมอ นี่คือนิสัยที่จำเป็นที่สุดครับสำหรับการที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จ ศิลปะ เป็นสิ่งที่เรียบง่ายครับ แต่คุณต้องทำมันในทุกๆวัน และนี่คือส่วนที่มันยาก เราจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ภายในคืนเดียวครับ แต่ความจริงก็อาจจะได้ก็ได้ แต่ทุกๆอย่างล้วนใช้ชั่วโมงบินมาก่อน หรือพูดง่ายๆคือผ่านการฝึกฝนมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเดือนหรือเป็นปี จนคุณทำสิ่งนั้นได้อย่างคล่องแคล่ว อย่างแรกที่เราจะพูดถึงก็คือความอดทนครับ แต่ละผลงานล้วนใช้เวลา เราไม่สามารถจะเก่งได้ภายในคืนเดียวอย่างที่บอกไว้ และนี่มันไม่เป็นไรเลยครับ เพราะทุกๆครั้งที่คุณฝึกฝน คุณพัฒนามากขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น จงโอบกอดขบวนการ เข้าไว้ครับ จำไว้ว่าการพัฒนานั้นใช้เวลา และการทุ่มเทอย่างหนัก และอย่างต่อมาคือวินัย ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆคือวินัยคือสิ่งที่เราต้องทำแม้ในวันที่เราไม่อยากทำก็ตาม หรือพูดง่ายๆว่าเราต้องวาดรูปแม้ในวันที่ไม่มีแรงบันดาลใจในการวาดนั่นเองครับ และนี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณพัฒนาจรรยาบรรณในการทำงานที่แข็งแกร่ง และมันสร้างนิสัยที่ดีอย่างความสม่ำเสมอในตัวคุณจนติดเป็นนิสัยในที่สุดครับ มันคือการปรากฏตัวและใส่ความพยายามไปในงาน แม้ในวันที่มันจะยากมากๆ และอย่างสุดท้ายที่เราไม่พูดไม่ได้เลยคือความสม่ำเสมอครับ ความสม่ำเสมอคล้ายกับวินัยใส่ความพยายามไปในงาน แม้ในวันที่จะไม่อยากก็ตาม Consistency is the key for success ที่ยังเป็นสิ่งที่ผมยังเชื่อสุดใจไม่ว่ายังไงก็ตาม เพราะว่าถ้าเราเชื่อในอะไรสักอย่างทำอย่างสม่ำเสมอและเต็มที่กับมันเนี่ย สุดท้ายมันจะส่งผลที่ดีให้กับเรา เสมอครับ และในท้ายที่สุดเราก็จะไม่เสียใจทีหลังด้วย ดังนั้น จงก้าวต่อไปเสมอและพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามา และความสามารถของคุณจะเพิ่มขึ้นและช่วยคุณเติบโตอีกด้วยครับ อาจจะใช้เวลาเป็นปีๆในการเห็นผลลัพธ์จนกว่าคุณจะทำมันจนมั่นใจ แต่ทั้งหมดนี้คือขบวนการที่จะทำให้คุณไปถึง เป้าหมายครับผม และข้อสุดท้ายนะครับ เมื่อคุณสับสน แค่วาด ในสิ่งที่คุณเห็น นี่คือกุญแจสำหรับการวาดให้ได้ในทุกๆวันเลยครับ เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพมากในการวาด สิ่งที่เห็นนั้นทำให้ตระหนักได้ว่าสิ่งที่เราต้องการวาดให้ได้ มันก็อยู่ที่ที่เดียวกันนั่นแหละ ขอแค่ดูและสังเกตมันอย่างตั้งใจ และมันอาจจะใช้เวลาในการเพิ่มทักษะการสังเกตพอสมควร และไม่ต้องกังวลครับ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจในตอนนี้หรือในเร็ววัน ตัวอย่างง่ายๆครับ เช่นการวาดจากจินตนาการอย่างเดียว มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆใช่ไหมครับ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราควรต้องฝึก การสังเกตก่อน ทุกสิ่งที่ทุกคนวาดก็มาจากที่เดียวกันครับ นั่นคือจากชีวิตจริง การสังเกตจากชีวิตจริงคือทางที่ดีที่สุดครับในการเรียนรู้ เมื่อคุณวาดมือไม่ได้ก็แค่ดูมือตัวเอง เมื่อคุณวาดอะไรไม่ได้ก็แค่ศึกษาสิ่งนั้นเพิ่มขึ้น ผมคิดว่าการวาดรูปเนี่ยมันเหมือนกับการทำข้อสอบที่โรงเรียนเหมือนกันนะครับ เราอ่านหนังสือไปก่อน คือการลอกเลียนแบบจาก reference ใช่ไหมครับ และไปสอบทีหลังจากที่ได้ข้อมูลมาแล้ว คือการวาดภาพจากจินตนาการ ถ้าไม่ทำข้ามขั้นตอน เราก็จะสอบได้คะแนนได้ดีและไม่ตกใช่ไหมครับผม แต่แปลกที่ในการวาดรูป คนส่วนใหญ่มักไม่ทำสิ่งแรกก่อน และข้ามไปทำขั้นตอนที่2เลย ผลลัพธ์ก็คือ เราก็ต้องไปแก้ทีหลังนั่นเองครับ ฉะนั้นเวลาที่คุณรู้สึกสงสัยหรือไม่รู้ว่าจะวาดไปต่อยังไง วาดจากสิ่งที่คุณเห็นเลยครับ ตอนแรกมันอาจจะดูเบี้ยวบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง แต่เมื่อส่วนนี้ของคุณมันแข็งแกร่งขึ้น คุณจะมีคลังความรู้มากมาย ที่จะเอาไว้ใช้ในการวาดจากจินตนาการอย่างแน่นอนครับ และนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ และคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่านิสัยไหนในการวาดที่คุณน่าจะรู้ให้เร็วกว่านี้ และขอให้ทุกคนวาดรูปสวยขึ้นทุกวันนะครับ และเจอกันครับ